เจม500ออร์แกนิกฟาร์มสไตล์โมเมนตัมเลสซิ่งเฮียฮอเจเด็ด เฟสเฟ่กอฟฟูเบียร์สด ยัดชัยโสโล ต้าชัยโสโล อยากบอกอะไรกับตัวเอง เมื่อ10 ปีที่ผ่านมา
ดีแล้วดีแล้วทำมาดีแล้ว เยี่ยม เก่งมาก <laughs> ไม่รู้จะบอกอะไรก็ดีแล้วอะไรมันได้ประสบการณ์เยอะดีเก่งมากอะไรอย่างนี้
อ่า
เหมือนช่วงนี้แบบชอบพูดเนี่ยดีดีดีเก่งมากพูดกับลูกไง
เออ
เวลาแบบลูกทำอะไรได้เก่งมากเก่งมากลูกเลยพยายามดีมากเลย
เออ
อยากบอกว่า ทำไมไม่ทำตั้งแต่ตอนนู้น นึกออกปะ ทำไมไม่ทำในช่องเนี้ยตั้งแต่ตอนที่ทำเฟเฟ่ไปด้วยตอนนั้นมันมีโอกาส หมายถึงว่าแบบ ได้เรียนรู้อะไรไปพร้อมกันแล้วก็จะได้มีแบบช่องทางของตัวเองสำรองไว้เลยตั้งแต่ตอนนั้นไม่ต้องรอให้แบบเลิกก่อนแล้วให้ทำถ้าทำมันทำคู่กันได้เหมือน
อืม
ไปอย่างเงี้ยเหมือนแบบของหลักอันนึงแล้วก็ของตัวเองอันนึงอย่างเงี้ย มันยังมีโอกาสให้ได้ศึกษาอะไรที่มันแบบ เหมือนตอนที่มาทำมันเนี้ย
อืม
ตอนที่อยู่เฟซมันก็ไม่ได้อยู่เกี่ยวอะไรกับพวกกล้องพวกอะไรอย่างนี้เลยใช่ป่ะล่ะ มันก็เลยไม่ได้โอกาสศึกษาตรงนั้นเพราะเราไม่ใช่อยู่ตรงนั้นกันแล้วไม่คิดว่าเราจะต้องมาใช้ตรงนั้นอีก 2-3 ปีถัดมาอะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือเกี่ยวกับการถ่ายอะไรต่างๆการตัดที่อะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้มองไปเลยอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดเราทำตั้งแต่ตอนนั้นเราก็จะรู้แต่ตอนนั้นแล้วก็มีคนที่พร้อมให้คำปรึกษามีข้ออะไรอย่างเงี้ยอยากรู้อะไรก็เดินเข้าไปถามอาจจะโฟกัสตรงนี้มากขึ้นแล้วตอนนั้นมัน วงการฝั่งเนี้ยที่มาทำอย่างเนี้ยมันยังไม่เยอะเท่า
อืม
ตอนนั้นที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยแบบว่า แค่คิดเฉยๆว่าถ้าทำไปได้ตอนนั้นมันน่าจะสนุกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ลงทุนทำธุรกิจซะ
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเป็นออฟฟิศซินโดรมกล้ามเนื้ออักเสบ เออ
มึงรู้ได้ไงมึงอาจจะหนักกว่านั้นก็ได้
ก็ตอนนั้นก็อาจจะต้องใช้เงินหาเงินแล้วไง
อ่า
เออ
โอเค
ตอนนั้นแหละ
มึงต้องเก็บตังค์เยอะๆอย่าสิ้นเปลือง
อืม
อย่าไปบ้ากับของวินเทจเยอะ
อืม อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย เก็บตังค์ให้มันมากที่สุด เพราะว่าแม่งไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง รู้จักเก็บรู้จักใช้ดีที่สุด
อืม อืม
ย้อนกลับไปบอกว่าวางแผนชีวิต
อืม
เป็นผู้ใหญ่
อืม
อย่าใช้ อารมณ์ <laughs> อย่าใช้เซนส์ใช้เหตุผลมีเหตุผลโตขึ้นก็บอกให้มึงช่วงนั้นให้มึงเผาๆ
อืม
ความพังลงบ้าง
อ่า
วัยรุ่นอ่ะย้อนกลับไปได้อะ แผนชีวิตแม่งสำคัญ
อืม
ถ้าคุณไม่มีแผนมาตั้งแต่ วันนั้นอ่ะ แม่งก็พัง
อืม
ไม่มีอะไรจะบอกแบบในฐานะแบบ เตือนนะ
อืมอืม
เฮ้ยมึงต้องทำมึงต้องแก้นะแก้อันนี้กูเคยคิดอยู่ตลอดว่าสิ่งที่ดีที่สุดของกูอ่ะ มีอยู่2เรื่องในชีวิตของกูนะในมุมของหน้าที่การงานสิ่งที่ดีที่สุดของกูมี2เรื่องคือ1การได้ทำเฟ็ดเฟ่
อืม อืม
2การได้ออกจากเฟ็ดเฟ่
อืม
การได้ทำเฟ็ดเฟ่ก็ทำให้เราได้เรื่องทำงานนั่นแหละ
อืม
มีตัวตน การได้ออกจากเฟ็ดเฟ่คือทำให้เราเป็นตัวของตัวเองอ่ะ
อืม
กูคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีทั้ง2ครั้งเลยตั้งแต่ตอนทำและตอนเลิก
อืม อืม
ไปให้สุด
ไปให้สุดเลยเหรอ่ะ
คือวันหนึ่งเรารอดมาได้กับบางอย่าง
อ่า
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นแม่งเย็ดแม่งกูไปสุดวันนี้ได้ด้วยว่ะ
อ่า
อะไรแบบเนี้ย
เออเออเออ
แบบกักทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมไม่ไปให้สุดเออ
เดี๋ยวไปให้สุดย้อนกลับไปได้ไปสุดวันนี้เพราะรู้ว่าวันหนึ่งมันจะรอดหรือมันจะอะไรสักอย่างอยู่แล้วไง
แต่ขอไปให้สุด
ตอนนั้นหลายอย่างมันกัก
อืมโอเค
ใช้ชีวิตเที่ยวหรือที่อะไรเงี้ย
เออ
ไปให้สุด
เออแล้วทำงานเที่ยว
ใช่แบบไปให้สุด
ไปให้สุด อืม
ควรจะไปให้สุดหมดทุกอย่าง
อืมโอเค
ตอนนั้นเราจะกังวลไงว่าทำแบบนั้นแล้วมันแบบ
ดีเปล่าวะ
มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรืออย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบเหลวแหลกหรือเสียคนหรืออะไรอย่างนั้นนะ
เออ เออโอเค
คือแบบ มันควรแบบสุดวันนั้นได้อะไรเงี้ย
หนีไป <laughs> ล้อเล่น บอกว่า อยากบอกว่าอย่าไปเสียดาย
อืม
ถึงแม้มันจะแบบ มึงทำดีแล้ว
อืม
ถึงแม้มันจะไม่ได้ว่าได้เงินร่ำรวยอะไรมาจากตรงนั้น
อืม
หรือมั่นคงจากตรงนั้นมันไม่ได้เลยแต่ว่า
อืม
มันก็ได้ความสนุก
อืม
ในช่วง วัยหนึ่ง
อืม
แล้วก็ จังหวะที่มันทำได้ครั้งเดียวในชีวิตที่มันน่าทำก็ อย่าไปเสียดายอย่าไปเสียใจทำดีแล้ว
อืม อืม
มันทำถูกต้องแล้ว
อ่า อ่าโอ
ในช่วงจังหวะนั้นที่ทำไป
อืมโอเค สมมุติถ้าอยู่ถึงอายุ60 70 80ถ้าอยู่บันทึกกันได้อะก็กูจะบันทึกทุกปีนี้แหละ อยากบอกอะไรกับตัวเอง ในอนาคตกับอายุ60 70 80ถ้าอยู่ถึง
เฮ้ยต้องถึงดิไอ้เหี้ย โอ้โหมีท่าอยู่ถึงด้วยไอ้สัส
ก็ตามนั้น ถ้ามึงทำไม่ดีตอนนี้ไอตอนที่กูอยู่ตอนนั้นน่ะ ก็จะปวดหัว ก็ตามนั้นน่ะ ใช่ป่ะเพราะมันต้องเรื่องอนาคตมันขึ้นอยู่กับปัจจุบันใช่ป่ะล่ะ
ใช่ใช่
เออว่ะตอนนั้นไอ้เหี้ย กูอาจจะ ไร้บ้านแล้วนอนริมถนนเมื่อไหวสัตว์
ถ้าตอนนั้นแล้วแบบได้ดูวิดีโอนี้กันอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห เหี้ยคงเศร้าอย่าเอากูไปทิ้งไว้ริมถนนนะ
เงินอะ อยากซื้ออะไรซื้อเลย Lamborghini อะไรเงี้ยไป ทัวร์ยุโรปอะไรเงี้ยกูเก็บตังค์ไว้ให้มึงแล้ว
อ่า
เมื่อมึงไปกดเอาเลยน่ะมีอยู่ 704,000 ล้านอ่ะที่กูเก็บไว้ให้อ่ะ
อ่า ในหลุม
มึงอยากใช้ไอ้หลุมเหี้ยอะไรธนาคาร
ก็ต้องบอกมันว่ามึงต้องตายอย่างผู้ชนะให้ได้อะ ตายอย่างผู้ชนะเนี่ยมันคือนัยยะของอิสลาม ตายอย่างผู้ชนะ ก็คือ ตายยังไงให้ เราไปข้างบนมากกว่า
เป็นคนแก่อารมณ์ดี
อืม
สุขภาพดี มีความคิดที่ดี เป็นประโยชน์ต่อคน
อืม
อยากเป็นประโยชน์ต่อคนในด้านใดด้านหนึ่ง ถึงแม้จะไร้สาระ ศิลปะแห่งการ ไร้สาระมันมีอยู่ ไม่ได้อยากเป็นตลก เล่นมุกไม่ได้เก่ง แต่แค่อยากเป็นประโยชน์อยากเป็นบันเทิงอยากเป็นความสุขอยากเป็นเหี้ยอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ให้ตัวเองก่อนแล้วก็คีปสิ่งนี้ไปจนแก่ เหมือนอยากเป็นคนแก่อารมณ์ดี
เฮ้ยอยู่ได้เยอะนะมึงไม่ธรรมดาเนี่ย มึงอยู่ได้กับเขานานเหมือนกันนะเนี่ย ก็ถือว่าดูแลตัวเองดี
อืม
ดูแลสุขภาพดี
อืม
สุขภาพสำคัญครับต้องดูแลกันเยอะๆ เพราะว่ามันมีความเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยสายตากูก็เริ่มยาวแล้วทุกวันนี้ โดยวัย39
ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็อย่าประหยัดกับเรื่องสุขภาพแล้วก็
อืม
เออ แค่นี้แหละ
อืม
น่าจะ ทำให้รอดไปถึงตอนนั้นได้
อืมโอเค
อยู่ไปถึงก็บุญแล้วไอ้เหี้ย ถึง60นี่ก็บุญแล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่รู้อ่ะแต่เชื่อเหอะ มันก็จะเป็นประโยคเนี้ยตอนที่เรา 25เราก็จะคิดว่าตอน40แม่งแก่ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยจะเอาเรื่องอะไรพูดกันแต่พอมาถึงจริงๆอ่ะแม่งก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้คนตอน25นั่นหรอก
อืม อืม อืม
หมายถึงว่าแบบ มันอาจจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปบ้างตามเวลาแต่แบบโดยลักษณะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนื้อแท้สันดานแท้ของแต่ละคนมันก็มันเหมือนเดิมแหละแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองแก่ขึ้นด้วย
อืม
อันเนี้ยเข้าใจเลยแบบ ถ้าแต่ก่อนคนตอนเราอายุ20จะมองคน40 60ว่าโอ้โหแม่งแก่ชิบหายเลยแต่พอตัวเองมาถึงตรงนั้นเองอ่ะ ก็ยัง
เหมือนเดิม
ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนดูหนังโป๊เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติเหมือนเดิมนี่หว่าแค่แบบมีบางอย่างที่มันต้องเปลี่ยนไปตามเวลาอันนั้นก็
อืม
ถูกต้องและต้อง หาเงินต้องอ่ะดูแลสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ยนะตอน20อาจจะไม่ได้มีเรื่องนี้มาพ่วงแต่พอเนี่ยพอ40มาเจอหน้ากันก็ถามถึงเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย
เราก็ไม่รู้ว่าอีกผ่านไปเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะ
อืม
แต่ถ้าแบบผ่านมาเนี่ยก็คือ มึงโอเคมึงโอเค มึงโอเค มึงโอเคอยู่ดีเก่งมากเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราชาวเฟสต่อไปครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันวันสั่งจองหนังสือครับ สวัสดีครับ บาย